สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจากไทยทั่วโลกนะคะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ยังอยู่ในชุดเฮ็ดงานอยู่เลย ท่านได้อาบน้ำอาบทาเลย กลับมากับอารมณ์เสียกับคุณผัวก่อน อารมณ์เสียกับคุณผัว คุณผัวก็ <laughs> นั่งยิ้มเปื่อยๆบ่รู้เรื่องเอง ด่าไปก็นั่งยิ้มตุยๆตุยๆอยู่คือเก่า ขอยไปเก็บบักพริกมาพี่น้อง เก็บบักพริกมากินกับอันนี้ เก็บพริกมากินกับสปริงโรล ข่อยเมื่อยพี่น้องแล้วเธอก็ เลิกงานมากอะแล้วก็ซื้อของมากองไปเดินตันตึกไปกะ คันซื้อมาไว้ก็บ่เว้าเด้อพี่น้องก็ซื้อมาไว้ก็กินน่ะนะซื้อมาก็กิน บ่แม่นซื้อมาไว้ก็ กินอยู่กินอันเดียว ก็ทิมนะก็บ่แม่นว่าทิมก็เอาไว้ว่างให้ เมียกินบ่ได้กินก็จ้างก็บ่เป็นหยัง คือบ่กินมันเป็นอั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 นไปซะคือจัง ข่อยเนี่ยสิกินเป็นอันอันเป็นกินเป็นอันไปนะ ข่อยบอกหลายเทื่อแล้วที่รัก เธอไม่ลำบาก เธอไม่เคยลำบากเหมือนฉัน เธอไม่รู้หรอกนะ เธอไม่ลำบากเหมือนฉัน เธอไม่รู้หรอกนะว่า ความอดอยากมันลำบากขนาดไหน ไม่ได้มานั่งกินแบบนี้นะ อันนี้ยัง ฮ้อน กินซะกินไส้กินถิ่มกินกว้าง ซื้อลอตเตอรี่มาให้เมีย สนับสนุน <laughs> สนับสนุน ซื้อมาเสียบไปนี่เลย ซื้อมาสามลายพี่น้องเอ้ย สามแถว มันถึงมัดหกโตเนี่ยกันบานเฮาก็เป็น ลอตเตอรี่สามใบเนาะ มันถึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยรวยมหาศาล คอยถึงนะเด้อพี่น้องจะได้ไปซอยพี่ซอยน้อง ซอยผู้ตกทุกข์ได้ยากเนาะ เฮาก็ลำบากคือกันแต่อยากซอยเพราะเฮากันเฮามีได้หลายเฮาก็อยากซอยเขาเนาะ ฮ้อน คันพ่อได้กินได้ก็จะคือพ่อแต่ คนลำบากก็ยังเจ้าของนี่ล่ะอยากซอยเพิ่น อยากเป็นมีอยู่มีกิน
No, well, Perth. Coming up to Perth now.
ล้ำ กินทิมกินฟ้าลังเทือซื้อมากอะ ซื้อมากกับบ่กินเหมิดบ่กินน่ะเป็นอันเป็นอันเป็นชิ้นเป็นอันเลยพี่น้องซื้อกัน จักว่าแนวใด คือเด็กน้อย3-4 ขวบพี่น้อง เห็นแล้วก็เปิดกิน แล้วก็เปิดต้นไม้อีก จริง บ่แม่นเด็กน้อยเด้60 กว่าแล้วเด้ <laughs> เป็นมาแต่ใดแต่ไร ศูนย์เท่าไหร่กันเลย บ่แม่นเพิ่งเว้าอันนี้นะเว้ามาตลอดแต่ก็เพิ่งเว้าบอกพี่น้องนี่ล่ะ แต่ก็เฮ็ดคือเก่า บักพริกพี่น้องI forget, can you buy me sesame tomorrow?
Sorry?
Sesame seed, you know sesame seed?
Sesame, yeah, if you want, yeah.
Lie down plate. Lie down plate.
Sesame seeds.
Yeah, plate. บอกมันซื้อง่ามาให้พี่น้องมื้ออื่นนะให้เป็นซื้อง่ามันลืมมาสิบอกมันนี่ก็ลืมเด้ มาสิกินนั่นเนี่ยมาอยากกินซุปขนุน ก็เลยบอกมีไอ้ง่ามันเมิดแล้วบอกเป็นซื้อง่ามาให้ จมไปเบาไปก็แค่นั้นพี่น้องเอ้ยก็บอกพี่น้องจมพี่น้องฟังซื้อ จมมาหลายสิบปีแล้ว จมมันสิบอกมันได้เรื่องนี้จมมันเป็นสิบสิบปีก็เป็นคือเก่า ก็ย้ำคนเฮาเห็นงานมาเมื่อยๆนะพี่น้องเนาะเห็นมันหกตานะ เห็นมันหกตาก็โอ๊ย ตกใจโทษ เห็นมันหกตากับอัน ก็เมื่อยเด้เก็บแล้วก็ เต็มอาญาคือเก่าสื่อมากองมาเล่งเท่งโอ้ย
I've got to take. Don't drink that. You got some.
เรื่องนั้นไม่เมื่อยกันเลยอารมณ์เสียเลยพี่น้องงุนงิดบอกซื่อๆแต่งุนงิด งุนงิดแห้งเห็นไปแล้วโอ้ยจะเห็นยังกับบ่ได้เลยมันเต็มไปหมดนะ โอ้ย อารมณ์บ่จ่อยมันบ่เกลียดเด้ ไม่จมไม่หายกันไม่ความสุขหัวเราะพุ่นนะโอ้ย เมียฉันมีของกินเยอะพุ่นนะเว้าไปแนวนั้นเด้ อันผู้เมียเนี่ยหายจะกรี๊ดมัน เสียงแกะอีกแล้วพี่น้อง เสียงแกะอีกแล้ว เอาไปเมื่อกี้เสียงไปแกะ What you doing? ก็จะไปเอาอันขนมแกะขนมนี่แหละเขาบอกให้เมียนเพิ่งเมียนเมื่อกี้นะพี่น้อง ก็เพิ่งเมียนเมื่อกี้ มันว่าจะบอกไปเลยวะนะ เสียงซอกแซกซอกแซก คือจะไปแกะขนมบอกกับเมียนบางหันอ่ะ จับพี่น้อง กินนั่นกับบ่ม่วงหมกพริก กินหมกพริกกับมีแห้งได้ปะนี่ เลิกงานมามันนี่วันศุกร์เนาะก็เลยเลิกงานเร็วพี่น้อง นี่วันศุกร์ วันศุกร์ฝรั่งก็จะให้เลิกงานเร็วเนาะ เพราะว่าก็จะไปดื่มกันบ่แม่นหยังดอก เขาจะไปหาดื่มหาหยัง มันธรรมดาก็เลิก3 ทุ่ม พวกฝรั่งเนาะ ประเภทนี้เขาพี่น้อง ถ้าอยู่น้ำเขาก็ต้องยอมรับน้ำเขา เพราะประเภทนี้เขาแบบนั้น กรอบดีๆพี่น้องแซ่บๆปอเปียะหมูเห็ดมาให้นี่แหละ ก็กระแซ่แข็งมันพี่น้องก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งตู้เย็นข่อยเนาะข่อยจะแซ่ไว้ว่าอันนี้สั้นนี่เป็นนี่นี่ของนี่สั้นนี่ของพ่อใหญ่นี่สั้นนี่ของข่อย เพราะว่า เฮาบ่สามารถได้ไปซื้อได้ซุมื้อ เฮาบ่สามารถได้ย่างไปซื้อกินได้เฮาก็ต้องแช่กิน ให้แช่ไว้เฮ็ดแล้วก็แช่ไว้แล้วก็ยามนั้นนะเอามาทอดกินสิเลยพี่น้อง นะ ทุกอย่างก็ต้องแช่แข็ง กับเบิ่งมันสิได้หยังมา เพิ่นไปเปิดอีหยังมา Put your tea there. Can you show what you have? <laughs> Give to me. Give to me first.
What?
Give that one to me first. Give sweet to me first.
What?
<laughs> พี่นาง
Mm-hmm.
นี่ขนมไข่กี่เกียมแล้วกินแล้ว แล้วเปิดแล้ว พี่น้องว่าสิกินเมิดป่ะนี่ <laughs> สิเนี่ยสวัสดีเฟิร์ส <laughs> สิเนี่ย
Mm-hmm. I want the toilet in a minute though.
สวัสดีครับเฟิร์ส สวัสดีครับ
Look up.
I say you open every bag. This one you open that one again. เนี่ย
When open it again.
I just
I haven't opened it yet.
get <laughs> I throw something in the bin.
No, it wasn't open, darling. The bag wasn't open, so what do you mean if I open it again?
Too many sweet you open and then you eat all and then you eat one or eat two and then it's crazy. ค่อยเมื่อยน้ำปัวข่อยเนี่ยไอ้มาขนมไก่ขี้เกียจนั่นล่ะเพิ่นไปเปิดไม่กินแล้วบัดนี้สิกินหมดบ่เนี่ยกันกินบ่หมดก็จะเอาไปไว้ซั่นนี่อีพี่น้องเอาไปไว้แบบนั้นล่ะ โอ้ย ก็เมื่อยผัวข่อย จะมีผัวเด็กหน่อยได้ไหม จักสิว่าจั่งใด มีผัวกับสว่ามีผัวเด็กน้อย กินสะกินไส้ก็เคยบอกว่า ที่รักทำไมเธอไม่กิน อันต่ออันไปเลยเธอจะได้มี ไว้เก็บไว้กินมันจะได้ไม่ ยังไงล่ะเวลากินแล้วก็กินเป็นถุงถุงถุงไปเนาะ ว่าแม่นมาเปิดแล้วกันอันนี้พี่น้องได้เปิดไปเนี่ยนะ นี่ เปิดไปเนี่ยนะกินแล้วก็บก็ไปเปิดนี่ นี่ เปิดเลยได้เนี่ยมันนี่ นี่เปิดแล้ว คอยก็จะเก็บมากินได้ไหมนี่ คอยก็จะเก็บมากินได้พี่น้องนี่ จ้าเป็นบาปบ่วะนี่ เขาก็บอกเข้าใจเนาะพ่อแม่เขา เลี้ยงมันสิเนาะจักบางใดเนาะ ดีแต่ว่าบ่มีลูกบ่มีเต่านำกันพี่น้องกันมีลูกมีเต่านำกันพี่น้องเอ้ย ใส่สิของพ่อเปิดใส่สิของลูกเปิดพี่น้อง ขอกระสิบงงมัน เป็นประสาทบ่ เกิดมีลูกมีเต่านำกันพี่น้องเอ้ย ลูกก็เปิดถุงหนึ่งกินบ่หมดทิมไว้ ผัวก็เปิดถุงหนึ่งกินบ่หมดก็ทิมไว้ โอ๊ย บอกกับซ้ำเว้านั่นล่ะคือเก่า ทำใจ พยายามมันเรื่องเธอกับเครียดหลายๆก็ กันเว้าไปก็จะเครียดจากของเองนะเครียดจากของเองนะพี่น้องก็เลย บ่เว้า อีหลีเด้ คันเฮาบอกเฮาจมเข้าไปเฮ็ดน้ำเฮาเนาะเฮาเครียดเองนี่พี่น้องเขาไม่ได้เครียดนะเฮาเครียด นั่นแหละ ก็เลย ทำเป็นอ่ะ เอาหูไปนาตาไปไร่ เสียก็เก็บมากิน อีกอย่างหนึ่งพี่น้องฝรั่งเนาะเอกสารเพิ่นน่ะ เกิดเพิ่นว่างไว้มองใดอาจจะไปยุ่งกับเพิ่น เพราะว่า พวกเอกสารเองเขาสิว่างแล้วเขาสิจำหันน่ะ เกิดเขาไปย้ายของเขาน่ะเขาสิลืมเขาก็สิว่าเขาทันทีเลยเนาะเธอมายุ่งกับเอกสารเขาทำไมเธอมาแตะเอกสารทำไมงั้นเงี้ย เขาจะเขามองว่ามันบ่สะอาดตานะไปเก็บไว้เมียน่ะนะ บ่ได้ เกิดว่าจะไปจับไปเมียนต้องบอกเขา ว่าแม่นว่า อยู่ๆก็ไปยับของเขาน่ะนะ บ่ได้พี่น้องต้องบอกเขา แต่เพิ่นก็จะมีโต๊ะเฮ็ดงานบ่เฮ็ดอะไรก็ว่าไปเนาะมองเฮ็ด วางกระดาษวางกระเดิดเพิ่นน่ะมันบ่เรียบร้อยของเขาแต่เพิ่นก็จำได้นะ แต่คันเฮาไปขยับออกนะเพิ่นจะจำบ่ได้ทันทีเลยเพิ่นเป็นแนวนั้น ก็งง เป็นหลายๆคนนะฝรั่งเป็นแนวนี้เป็นหลายๆคนนะ บ่แม่นเป็นแต่ผัวข่อยหลายๆคนจะเป็น มันเป็นนอนประเภทนี้เขาหรือเป็นแนวนอนนิสัยเขา หรือเป็นนอนจังใดเพราะว่า ฝรั่งก็จะอยู่ผู้เดียวมาตลอดนะพี่น้องเนาะเขาจะอยู่บ้านผู้เดียวก็จะว่างใส่ก็จะกินใส่ก็จะเก็บใส่ เขาก็ติดนิสัยของเขาของสั้น เขาจะจำได้ของเขาบัด มีผู้อื่นมาอยู่นำ คือจังหวัดกันว่ามีเมียมาอยู่นำกับไปเก็บนางของเขาน่ะเขาก็สิลืมไปเลยนะ เขาก็สิว่าเขาไปวุ่นว่ากับกระดาษเอกสารเขาจังไหนนะเขาสิว่าเขานะ เขาก็สิว่าเขา แต่ข่อยเราบ่ว่าได้เป็นแต่ว่าก่อนสิจับยังกะ บอกเราก็บ่บอกก็บอกว่า เธอต้องเฮ็ดหมองนี้ความสะอาดหมองนี้เด้อต้องเธอของนี้หมองนี้เธอนั่งหมอง ใบยังเขาเก็บนะเก็บเขาที่เขาทำบ่ว่าบ่แม่นว่าเป็ด ที่มาจังซี่ เธอต้องเก็บนี่มันสะอาดต้องบอกเขาเก็บเอง เขาก็สิเก็บเขาก็สิเก็บลังเทื่อเขาสิเก็บใส่แฟ้ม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 เขียนชื่อไว้เอกสารสำคัญสำคัญเขาจะเขียนชื่อไว้ว่าอันนี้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  นี่แหละคือพญายกันนั่นเป็นแนวนั้น นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแกปวดหัวน้ำผัว <laughs> ผัวเด็กน้อย มีผัวเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยอายุ60อายุ60ฟ้า นั่นแหละพี่น้องจะได้กับขอบคุณหลายๆเนาะอันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมานี่ มาจมจ้ะมาจมให้ผัว ตั้งแต่เลี้ยงขนมแล้วมาจมหอดย่ำกินอีก นั่นแหละให้พี่น้องเดี๋ยวเว้าบัวหูน้ำกันนะพี่น้องจักสิระบายจังใดเนาะผู้ใดก็อยู่กันสี่สองตายาย จมไปแล้วแล้วก็บ่หัวบ่สนใจแล้วก็ยิ้มบ่แล้วบ่สนใจ เฮาก็เครียดเองได้ไหมนะก็เว้าสู่พี่น้องฟังนี่แหละ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ